ปัญหาทั้งหลายเนี่ยเกิดจากคนพานไม่ได้เกิดจากบัณฑิตคนพานมันชอบเป็นอย่างนี้นะนั้นเราก็ใช้องค์ธรรมของพระเจ้าคืออย่าไปบริโภคร่วมนะพระเจ้าบอกคนที่ไปบริโภคร่วมคนที่โกรธตอบกับคนที่โกรธแล้วคนนั้นเร็วกว่าคนที่ด่าบริพาทคนที่ด่าบริพาทแล้วคนนั้นเร็วกว่านะเล็วกว่าเพราะอะไร มันดา่าเราก่อนทําไมเราด่ากลับมันเลวเราเลวกว่ามันนะอเอ,อ่อเวลายมด่าตอบคนอื่นเนี่ยมันต้องเอาให้หนักกว่าใช่ไหมต้องล้มมันให้ได้ใช่ไหมโยมก็จะคิดอะไรที่มันออืเออายแรงกว่าละ่ะเองฟังอันเนี้ไปเนะี่ยเสียแทงสุดๆนะอ,อ่าพอเราสวนไปปุ๊บมันจะสวนกลับมามันก็ต้องให้หนักกว่าเราใช่ไหมอ,อ่าดังนั้นผู้เจ้าพูดถูกไหม ถูกถ้าเราด่าตอบเนี่ยเราเร็วกว่าอาทันทีเลยโดยอัตโนมัตินะ่เห็นภาพไหมเห็นภาพนะนั้นอกโกสกาภารัทวาชาพรามมายืนด่าผู้เจ้าผู้เจ้าไม่บริโภคร่วมไม่ด่าร่วมไม่ด่าตอบการโกรธนั้นเป็นของพรามแต่ผู้เดียว การด่านั้นเป็นของพราม์แต่ผู้เดียวนะคนนินทาการนินทานั้นก็เป็นของพราม์แต่ผู้เดียวเช่ไหมอ่าเนี่ยพูเจ้าบอกพราม์เคยมีญาติสาโรหิตมาเยี่ยมบ้านพราม์บ้างไหมบอกมีแล้วพราม์เคยให้ข้าวน้ําเขาบ้างไหมเคยให้บ้างถ้าญาติสาโรหิตที่มาเยี่ยมพราม์นั้นไม่ทานข้าวน้ําที่พราม์ยกไปให้ ข้าวน้ํานั้นจะเป็นของใครกลามก็เป็นของกรามเหมือนเดิมเป็นของฉันเหมือนเดิมบอกนั่นแหละนะการด่านั้นเป็นของพระามผู้เดียวเพราะตะถาคตไม่บริโภคร่วมเราจะไม่บริโภคร่วมกับท่านโดยเด็ดขาดนะนั้นทําแค่นี้เขาเป็นผู้ไปอาบายอยู่คนเดียวนะยมรอดนะแต่ถ้าโยมไปด่าต่อโยมไปด้วยไปอาบายด้วยนอะนะ อยเข้าไปไม่เป็นไรเฉยๆนิ่งๆเอาประโยชน์ในสัมปรายะกันดีกว่าอย่าไปเอาประโยชน์ในโลกนี้เลยในโลกนี้แป๊บเดียวตายสมัยที่มนุษย์อายุหก0 0 0่นปีอารยกาศศาสดายังสอนว่ามนุษย์นี้อายุสั้นนักน้อยนักนั่นห0 0 0 0ปีนะยังสอนว่ามนุษย์อายุน้อย ผู้เจ้าบอกแต่ตอนเนี้เรามีอายุกันเพียงร้อยปีควรที่จะบอกเลยว่าชีวิตนี้สั้นนักน้อยนิดนะควรที่จะทำกุศลควรละอกุศล